ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแม้ปีนี้น้ำจะน้อยแต่การบริหารจัดการน้ำของลุ่มเจ้าพระยายังเข้มและแข็งกว่าเดิมด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
สำนักงานชลประทานที่สิบสอง
สำนักงานชลประทานที่สิบสอง
คืนนาแล้งขาดฝน หล่น กลมยา
จังหวัด
ชัยนาท
ทั้งซีกซ้ายและซีกขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาคือพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัดรวม สิบ ล้านไร่ของภาคกลางเป็นงานหลักของสำนักงานชลประทานที่ สิบ และสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ชัยนาทจัดการบริหารน้ำให้พอต่อการใช้ของพี่น้องในภาคกลาง
ด้านบนลำน้ำปิง วัง ยม น่านไหลรวมที่นครสวรรค์และลงอ่าวไทยลุ่มเจ้าพระยาใหญ่ท้ายสี่เขื่อนประมาณ ยี่สิบสอง จังหวัด โดยมีสี่เขื่อนเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนด้านล่างก็จะมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นแหล่งน้ำต้นทุนใช้บริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยาใหญ่สิบล้านไร่
น้ำมีดีใจน้ำน้อยลงไปก็ต้องหาวิธีคิดให้มีน้ำใช้จงได้
ปีหนึ่งใช้น้ำจากสี่เขื่อนใหญ่หล่อเลี้ยงลุ่มเจ้าพระยาเท่าไหร่ครับ
การบริหารจัดการน้ำแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกฤดูฝน ส่วนที่สองบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้ง ผ่านฤดูฝนไปแล้ว เราก็จะเก็บน้ำในสี่เขื่อน วันที่หนึ่งพฤศจิกาของทุกปี เป็นปริมาณน้ำที่จะใช้บริหารน้ำในช่วงฤดูแล้ง ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาจนถึงสามสิบเมษายน
จะแล้งจะท่วมเราต้องทำเพื่อเขา
พี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชน
พืชทุกชนิดโดยเฉพาะข้าวต้องกินน้ำคนกินข้าวก็ต้องกินน้ำและในตัวคนมีน้ำมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอรับ
จัดสรรน้ำเพื่อพี่น้องประชาชน
นี่สิของจริง
นี่สิของจริง
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ประเทศไทยร่วมเชื้อชาติไทยให้สีวิไลมาแต่ครั้งโบราณแผ่นดินคล้ายกับรูปควานเพื่อให้ลูกหลานอยู่
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำและนี่คือหนึ่งในเบื้องหลังของผู้ที่จัดการน้ำให้เราสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ชัยนาทนะ <laughs> จะบอกให้
ไปทางนู้นไหมคะ
ไปครับตอนวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พร้อมร่วมเผชิญต่อต้านโควิดนะ <laughs> จะบอกให้
ทีแรกนึกว่ามาจากต่างดาว
ไม่ใช่ค่ะ มาจากสปสชค่ะ
อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมี
เต็มที่กับพี่น้องประชาชนยามทุกข์ยาก
เทศบาลนครปากเกร็ด
สปสชเทศบาลนครปากเกร็ดศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุและวัดชลประทานรังสฤษดิ์ที่นนทบุรีจับมือกันตรวจคัดกรองเชิงรุกแก่ภิกษุสามเณรและคนภายในวัดรอบวัด
เป็นผู้ในการโรงพยาบาลชลประทานเจ็ดปีเกษียณปีห้าสองจากนั้นมาเปิดคลินิกจิตอาสารักษาพระในวัดหนึ่งร้อยห้าสิบรูปทำบัตรสามสิบบาทรักษาฟรีหมดถ้าหากพระใช้บริการมีส่วนต่างเบิกจ่ายไม่ได้ก็มีเงินบริจาคผมก็ตามจ่ายทดแทนให้
โดยมีเทศบาลนครปากเกร็ดเข้าร่วมบริหารจัดการเนื่องจากเป็นเขตที่มีประชากรเยอะ
ผมได้ตั้งงบประมาณซื้อวัคซีนสองร้อยสามสิบกว่าล้านเพื่อช่วยรัฐบาลแบ่งเบาภาระในช่วงโควิดและดูแลพี่น้องประชาชนประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคนตรงนี้เป็นพื้นที่แดงเข้มดูแลพี่น้องประชาชนรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทุกวัดในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดรวมถึงวัดชลประทานรังสฤษฎิ์โครงการนี้เป็นโครงการดีเชิงรุกตรวจ เอ ที เค พบเชื้อสวอปอีกทีช่วยพี่น้องประชาชนพระภิกษุสงฆ์
ขณะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ร่วมมือสนับสนุนงบประมาณกับอปท.อยู่ก่อนแล้ว
โมเดลที่บอกก็คือวัดมีสถานที่พร้อมมีที่พักได้สปสช.ก็ยินดีสนับสนุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำได้ทั่วประเทศโดยเฉพาะนนท์มีวัดใหญ่ๆนายกเตรียมพร้อมที่ไหนสปสช.มีทีมเข้ามาช่วยดูทีมอาจารย์อุทัยดูแลผู้ป่วยท้องถิ่นจัดการสถานที่วัดอำนวยความสะดวกเกิดโมเดลแบบนี้ได้คนอยู่กับวัดวัดอยู่กับคนเนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขจิตใจก็ดีด้วย
รัฐหนุนเรา
ให้เราไปช่วยประชาชน
สามประสานระหว่างวัดท้องถิ่นและหมอไปปลอเลยขอรับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พศสองพัน twenty พี่น้องมีโรคมีภัยโควิดมันร้ายเหลือใจโปรดจำไว้ป้องกันให้ดี สวมแมสล้างมือด้วยเจล รีบทำเร็วๆเอาสบู่ถูมือป้องกันได้ดีก็คือ ข่าวดีๆกับพี่คำรณน่าสนที่การตรวจคัดกรองเชิงลุกโดยวัดเป็นศูนย์กลางเกิดขึ้นแล้วในเขตของเทศบาลนครปากเกร็ดวัดชลประทานรังสฤษดิ์นนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่ใดนั้นหรือคนเยอะอย่าไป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 